ลมเอื่อยพัดพาเอาเสียงแคนลอยมาตามสายน้ำ หมู่บ้านริมคลองยังคงงดงามดังเช่นวันวาน มาลีก้มหน้าก้มตาช่วยยายแพรร้อยมาลัยดอกมะลิ กลิ่นหอมฟุ้งอบอวลไปทั่วชานเรือน ยายแพรเหลือบมองหลานสาวด้วยแววตาเปี่ยมรัก ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่ามาลีเอ๋ย พรุ่งนี้จะมีญาติของเรากลับมาจากเมืองไกลนะจ๊ะ เขาชื่อแสงจันทร์มาลีเงยหน้าขึ้นอย่างสงสัย แสงจันทร์ เขาเป็นใครหรือจ๊ะยาย ยายแพรถอนหายใจเบาๆ เขาคือลูกสาวของป้าบุญมี ที่ไปอยู่เมืองกรุงเสียนานแล้ว ตอนนี้คงกลับมาอยู่บ้านเกิด มาลีคงได้เพื่อนเล่นเพิ่มนัก เช้าวันรุ่งขึ้น แสงจันทร์ก็เดินทางมาถึง เธอสวยสะพรั่งผิดกับสาวชาวบ้านทั่วไป ผิวขาวผ่อง ผมดำขลับ นุ่งห่มผ้าไหมแพรวๆ ชาวบ้านต่างจับกลุ่มซุบซิบถึงการกลับมาของเธอ บ้างก็ว่าเธอกลับมาเพราะมีปัญหาจากเมืองกรุง บ้างก็ว่าเธอกลับมาเพื่อหาคู่ครอง มาลีเองก็รู้สึกแปลกใจในท่าทางของแสงจันทร์ที่ดูเย่อหยิ่งและไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตชาวบ้าน แสงจันทร์มองมาลีด้วยสายตาประเมิน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า นี่หรือหลานยายแพร ตัวแค่นี้เอง มาลียิ้มรับอย่างอ่อนโยน สวัสดีจ้าพี่แสงจันทร์ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะ เวลาผ่านไปหลายวัน แสงจันทร์ก็ยังคงใช้ชีวิตในแบบของเธอ เธอไม่ช่วยงานบ้าน ไม่สนใจวิถีชาวบ้าน แต่กลับคอยสอดส่องมองหานายมั่น ชายหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ที่เป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วไป นายมั่นเป็นชายหนุ่มรูปงาม แข็งแรง และมีคุณธรรม เขามีภรรยาแล้วชื่อแม่นวล ผู้เป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนและขยันขันแข็ง อยู่มาวันหนึ่ง แสงจันทร์เดินมาหามาลีที่กำลังนั่งสานปลาตะเพียนอยู่ใต้ถุนบ้าน มาลี เจ้าว่านายมั่นนี้น่าสนใจไหม มาลีเงยหน้าขึ้นมอง นายมั่นเป็นคนดีจ้าพี่ เขามีภรรยาแล้วนะจ้าแสงจันทร์หัวเราะหึ่ๆ แล้วไงเล่า ถ้าใจคนมันอยากได้ มีหลวงก็ไม่เกี่ยวหรอกมาลีถึงกับนิ่ง อึ้งไปกับคำพูดของแสงจันทร์ จากวันนั้น แสงจันทร์เริ่มรุกคืบเข้าหานายมั่นอย่างเปิดเผย เธอพยายามเข้าไปช่วยงานที่บ้านของนายมั่น ถึงแม้แม่นวลจะแสดงออกถึงความไม่พอใจ แต่ด้วยความเกรงใจและไม่อยากให้มีเรื่องราว แม่นวลก็ทำได้เพียงเก็บความรู้สึกไว้ แสงจันทร์ใช้เสน่ห์และความสามารถในการพูดจา ทำให้นายมั่นเริ่มหันมาสนใจเธอมากขึ้น เธอสรรหาของกำนันมาให้ และมักจะเดินผ่านหน้าบ้านนายมั่นบ่อยๆ แสงจันทร์เองก็รู้สึกชอบนายมั่นอย่างแท้จริง เธอคิดว่าการที่ได้ครอบครองชายที่ดีพร้อมเช่นนายมั่น จะทำให้ชีวิตของเธอมั่นคงและมีหน้ามีตา เธอพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเธอเหมาะสมกับนายมั่นเพียงใด แม้ว่านายมั่นจะมีภรรยาอยู่แล้วก็ตาม มาลีสังเกตเห็นพฤติกรรมของแสงจันทร์และรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง เธอพยายามเตือนแสงจันทร์หลายครั้ง พี่แสงจันทร์จ๊ะ การทำเช่นนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะ จะทำให้พี่นวลเสียใจแสงจันทร์ปัดปลายมืออย่างไม่แยแส เรื่องของข้า เจ้าเด็กน้อยอย่างเจ้าจะรู้อะไรยายแพรเองก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านเคยเตือนแสงจันทร์อย่างใจเย็นว่า แสงจันทร์เอ๋ย ความรักที่ได้มาด้วยการทำร้ายผู้อื่น ย่อมไม่ยั่งยืนนะจ๊ะแต่แสงจันทร์ก็หาได้ฟังไม่ เธอยังคงมุ่งมั่นในสิ่งที่เธอต้องการ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติระหว่างนายมั่นกับแสงจันทร์ เสียงซุบซิบนินทาดังขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แม่นวลเสียใจมาก นางเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน มาลีเข้าไปปลอบโยนแม่นวล พี่นวลจ๊ะ อย่าเสียใจเลยนะจ๊ะ ความจริงย่อมเป็นความจริงเสมอแม่นวลได้แต่หลั่งน้ำตา ข้าจะทำอย่างไรดีมาลี ข้าไม่รู้จะสู้หน้าใครได้อย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างนายมั่นกับแสงจันทร์เริ่มจะเปิดเผยมากขึ้นทุกวัน นายมั่นเริ่มแวะเวียนไปที่บ้านแสงจันทร์บ่อยครั้ง โดยอ้างเรื่องงานหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านต่างก็รู้เห็นเป็นใจว่าไม่ใช่อย่างนั้น แม้แต่ยายแพรเองก็สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวนายมั่น ชายหนุ่มที่เคยซื่อตรงและขยันขันแข็ง บัดนี้ดูเหมือนจะหลงในเสน่ห์ของแสงจันทร์จนลืมตัว แม่นวลภรรยาของนายมั่น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมา นางใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งเหม่อลอยอยู่ริมหน้าต่าง น้ำตาไหลรินเงียบๆ ไม่ยอมพูดจาอะไรกับใคร มาลีเห็นใจพี่นวลเหลือเกิน เธอพยายามดูแลเอาใจใส่แม่นวลเท่าที่จะทำได้ นำอาหารมาให้ นั่งเป็นเพื่อนและคอยให้กำลังใจ วันหนึ่ง ขณะที่มาลีกำลังช่วยยายแพรตำน้ำพริกอยู่ที่ใต้ถุนเรือน ตาอินเพื่อนบ้านผู้ที่มักจะนำข่าวคราวมาบอกกล่าว เดินหน้าซีดเผือดเข้ามา ยายแพรเอ๋ย มีเรื่องแล้วล่ะยายแพรเงยหน้าขึ้นมอง มีอะไรหรือตาอิน ดูท่าทางไม่สู้ดีเลย ตาอินเล่าด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบว่า เมื่อคืนนี้ ข้าเห็นนายมั่นกับแสงจันทร์ แอบพายเรือไปท้ายสวน ดูท่าทางลับๆล่อๆ จนดึกดื่นเลยเชียว มาลีได้ยินก็ใจหายวาบ ยายแพรถอนหายใจยาว เวรกรรมจริงๆ แสงจันทร์นี่ไม่รู้จักบาปบุญเลยหรืออย่างไร เรื่องราวที่ตาอินเล่ามา ยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดให้แก่แม่นวล นางตัดสินใจที่จะไม่ทนอีกต่อไป แม่นวลเริ่มรวบรวมหลักฐานต่างๆ ทั้งคำบอกเล่าของชาวบ้าน และร่องรอยที่นายมั่นกับแสงจันทร์ทิ้งไว้ มาลีพยายามห้ามปราม พี่นวลจ๊ะ ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ หากทำอะไรผลีผลาม อาจจะแย่กว่าเดิมนะ แม่นวลหันมามองมาลีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็เด็ดเดี่ยว ข้าจะทนได้อย่างไรมาลี ความรักที่ข้าสร้างมากับนายมั่น บัดนี้มันพังทลายลงแล้ว ข้าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อศักดิ์ศรีของข้า ในคืนนั้น แม่นวลเดินหายไปจากบ้าน พร้อมกับห่อผ้าเล็กๆหนึ่งห่อ ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความไม่แน่นอนให้กับทุกคน หลังจากที่แม่นวลหายตัวไป หมู่บ้านก็ตกอยู่ในความเงียบงันและบรรยากาศที่อึมครึม นายมั่นดูเหมือนจะสำนึกผิดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่กล้าออกตามหาภรรยา ส่วนแสงจันทร์ก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังคงใช้ชีวิตตามสบาย มาลีเห็นยายแพรนั่งเหม่อมองออกไปนอกชาน ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล มาลีเดินเข้าไปใกล้ ยายจ๋า พี่นวลจะไปอยู่ที่ใด หรือจะยายแพรหันมามองหลานสาวด้วยแววตาเศร้าสร้อย ยายก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ามาลี แต่ยายเชื่อว่าคนดีอย่างพี่นวลจะต้องปลอดภัยนะ วันรุ่งขึ้น ยายแพรเรียกมาลีเข้ามาหา มาลีเอ๋ย ยายมีของสำคัญจะให้เจ้า สิ่งนี้คือผ้าสายใยแห่งรัก ผ้าทอโบราณที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน มีคนเล่ากันว่า หากใครได้ครอบครองและใช้มันด้วยใจที่บริสุทธิ์ จะสามารถมองเห็นความจริงของจิตใจคน และนำทางให้พบกับรักแท้ที่เป็นหนึ่งเดียว ยายแพรหยิบผ้าทอผืนเล็กๆสีขาวนวล มีลวดลายงดงามประณีต ส่งให้มาลี มาลีรับผ้ามาด้วยความประหลาดใจ นี่หรือจะผ้าสายใยแห่งรัก มันจะช่วยพี่นวลได้อย่างไรจ๊ะ ยายแพรยิ้มอย่างอ่อนโยน มันจะช่วยเจ้า ให้เจ้ามองเห็นความจริง และตัดสินใจในทางที่ถูกต้อง ใช้มันด้วยสติและปัญญานะจ๊ะ มาลีเก็บผ้าสายใยแห่งรักไว้กับตัว เธอไม่เข้าใจถึงพลังของมันอย่างถ่องแท้ แต่ก็เชื่อมั่นในคำพูดของยายแพร คืนนั้น มาลีฝันเห็นแม่นวลเดินร้องไห้อยู่ริมคลอง ภาพนั้นทำให้มาลีตัดสินใจว่า ต้องทำอะไรสักอย่าง เธอคิดถึงคำสอนของยายแพรเรื่องความดีความชั่ว และผลของการกระทำ มาลีตระหนักว่าความสุขที่สร้างบนความทุกข์ของผู้อื่น ย่อมไม่ยั่งยืน เธอไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดเหมือนแม่นวล และเธอจะไม่ยอมเป็นส่วนหนึ่งของความผิดบาปนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น มาลีตัดสินใจเดินเข้าไปหานายมั่นและแสงจันทร์ ที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ พี่นายมั่น พี่แสงจันทร์มาลีเอ่ยเรียกด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทั้งสองหันมามองด้วยความแปลกใจ มาลีก้าวเดินเข้าไปใกล้นายมั่นและแสงจันทร์อย่างมั่นคง แม้ในใจจะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่น้ำเสียงของเธอกลับหนักแน่นและเด็ดเดี่ยว พี่นายมั่นจัก พี่แสงจันทร์จัก ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย เรื่องของพี่นวลแสงจันทร์ขมวดคิ้ว เรื่องของแม่นวล เจ้าเด็กน้อยอย่างเจ้าจะรู้อะไร นายมั่นเองก็ดูอึดอัดใจ พยายามหลบสายตามาลี มาลีไม่ตอบโต้แสงจันทร์ แต่หันไปหานายมั่น พี่นายมั่นจ๊ะ พี่นวลจากไปแล้วนะจ๊ะ เพราะความเสียใจที่พี่ทำกับนาง พี่ไม่คิดจะออกตามหานางเลยหรือ นายมั่นได้แต่ก้มหน้า ข้า ข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี มาลีหยิบผ้าสายใยแห่งรักออกมา แล้วคลี่มันออกเบาๆ แสงนวลอ่อนๆส่องประกายออกมาจากผ้า ทำให้บริเวณรอบข้างดูอบอุ่นและสงบเงียบ ผ้าผืนนี้ยายแพรให้ข้ามา มันช่วยให้ข้าเห็นความจริงในใจคนมาลีจ้องมองไปที่แสงจันทร์ พี่แสงจันทร์จัก พี่คิดว่าการแย่งสามีผู้อื่นมา จะทำให้พี่มีความสุขจริงๆหรือจัก ความสุขที่สร้างบนน้ำตาของคนอื่น จะยั่งยืนได้อย่างไรแสงจันทร์ตัวแข็งทื่อ เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างจากผ้าผืนนั้น ทำให้เธอรู้สึกผิดบาปในใจ เธอมองเห็นภาพตัวเองในอนาคต ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครรักจริง ด้วยภาพลวงตาจากผ้าสายใยแห่งรัก เธอรู้สึกว่าความปรารถนาที่จะได้นายมั่นมาครอบครอง มันเป็นเพียงความหลงผิดชั่วคราว มาลีหันมามองนายมั่นอีกครั้ง พี่นายมั่นจ๊ะ พี่รักแม่นวลจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ หรือเพียงแค่หลงในเสน่ห์เพียงชั่วคราว พี่คิดดูดีๆนะจ๊ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพี่ นายมั่นมองผ้าสายใยแห่งรัก เขาก็เห็นภาพความทรงจำเก่าๆกับแม่นวล ความรักที่เคยมีให้กัน ความสุขที่เคยสร้างมาด้วยกัน น้ำตาของเขาเริ่มไหลริน เขารู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง แสงจันทร์เองก็เริ่มมีน้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะความตระหนักว่า เธอไม่สามารถมีความสุขได้บนความทุกข์ของผู้อื่น เธอเข้าใจแล้วว่าความรักที่แท้จริงต้องมาจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่การแย่งชิง หลังจากที่มาลีได้ใช้ผ้าสายใยแห่งรักเผชิญหน้ากับนายมั่นและแสงจันทร์ ทั้งสองก็รู้สึกผิดบาปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นายมั่นตัดสินใจที่จะออกตามหาแม่นวลเพื่อขอขมาและนำภรรยากลับคืนมา ส่วนแสงจันทร์ก็เก็บข้าวของเตรียมตัวกลับเมืองกรุง เธอรู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไป และตระหนักว่าความสุขที่เธอตามหานั้น ไม่ได้มาจากการแย่งชิง มาลีเดินเข้าไปหาแสงจันทร์ที่กำลังจะจากไป พี่แสงจันทร์จ๊ะ ขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะ และขอให้พี่พบกับความสุขที่แท้จริงแสงจันทร์มองมาลีด้วยแววตาสำนึกผิด ขอบใจนะมาลี เจ้าเป็นเด็กดีเหลือเกิน ข้าคงต้องไปใช้กรรมของข้าแล้ว แสงจันทร์จากไปในวันนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านเอ่ยถึงเธออีก เหลือเพียงความทรงจำถึงเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้น นายมั่นออกตามหาแม่นวลอยู่หลายวัน ในที่สุดเขาก็พบแม่นวลที่กำลังนั่งทอผ้าอยู่ที่กระท่อมร้างท้ายหมู่บ้าน ใบหน้าของแม่นวลดูเศร้าหมองและซูบผอม นายมั่นคุกเข่าลงต่อหน้าภรรยา แม่นวล ข้าผิดไปแล้ว ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด ข้าจะไม่ทำให้เจ้าเสียใจอีกแล้ว แม่นวลมองสามีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็มีความอ่อนโยนแฝงอยู่ ข้าเจ็บปวดเหลือเกินนายมั่น เจ้าทำลายความเชื่อใจของข้านายมั่นก้มลงกราบเท้าภรรยา ข้ารู้แต่ขอให้ข้าได้แก้ไขความผิดพลาดนี้เถิด ข้าสัญญาว่าจะรักเจ้าเพียงผู้เดียว ตลอดไป หลังจากที่นายมั่นขอขมาและปรับความเข้าใจกับแม่นวล ทั้งสองก็กลับมาใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้ง นายมั่นพยายามทำตัวเป็นสามีที่ดี ช่วยงานแม่นวลทุกอย่าง และไม่เคยหันไปมองหญิงอื่นอีกเลย แม่นวลเองก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับสามี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา มาลีมองดูนายมั่นและแม่นวลด้วยความยินดี เธอเห็นว่าความสุขที่แท้จริง มาจากการให้อภัยและการแก้ไขความผิดพลาด ยายแพรมองมาลีด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าทำดีมากมาลี เจ้าใช้ผ้าสายใยแห่งรักได้อย่างถูกต้องมาลียิ้มรับ ยายจ๋า ข้าเข้าใจแล้วจ้าว่าความรักที่ซื่อสัตย์เท่านั้นที่จะนำพาความสุขมาให้ เรื่องราวของนายมั่นและแม่นวลที่กลับมาคืนดีกัน กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับชาวบ้านทุกคน พวกเขาได้เห็นถึงผลกรรมของการนอกใจ และพลังของการให้อภัย มาลียังคงช่วยยายแพรร้อยมาลัย และดูแลงานบ้านต่างๆ เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านที่อบอุ่น และยังคงเก็บผ้าสายใยแห่งรักไว้กับตัวอย่างดี แต่เธอไม่เคยใช้มันเพื่อประโยชน์ส่วนตนเลย เธอใช้มันเพื่อช่วยผู้อื่นให้มองเห็นสัจธรรมของชีวิต และเพื่อปกป้องความรักที่บริสุทธิ์ วันหนึ่ง ขณะที่มาลีเดินไปเก็บดอกไม้ริมคลอง เธอได้พบกับพ่อหนุ่มสายลม ชายหนุ่มรูปงามจากต่างหมู่บ้าน ที่มาช่วยญาติทำนา พ่อหนุ่มสายลมมีน้ำใจ ขยันขันแข็ง และพูดจาอ่อนโยน เขาประทับใจในความบริสุทธิ์และจิตใจที่ดีงามของมาลีตั้งแต่แรกเห็น พ่อหนุ่มสายลมมักจะหาโอกาสมาพูดคุยกับมาลีเสมอ เล่าเรื่องราวจากต่างถิ่นให้ฟัง และช่วยงานมาลีบ้างในบางครั้ง มาลีเองก็รู้สึกดีกับพ่อหนุ่มสายลม เธอรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้ๆเขา แต่มาลีก็ระมัดระวังตัว เพราะเธอจำคำสอนของยายแพรได้เสมอ ว่าความรักที่แท้จริงต้องมาจากใจที่ซื่อสัตย์และเป็นหนึ่งเดียว พ่อหนุ่มสายลมสังเกตเห็นถึงความระมัดระวังของมาลี เขาจึงพยายามพิสูจน์ความจริงใจของตนเอง เขาไม่เคยพูดจาหยอกล้อหรือทำอะไรที่เกินเลย แต่กลับแสดงออกถึงความเคารพและความปรารถนาดีอย่างสม่ำเสมอ มาลีจึงเริ่มเปิดใจให้กับพ่อหนุ่มสายลมมากขึ้น เธอเริ่มเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านให้เขาฟัง เล่าถึงเรื่องราวของนายมั่นและแม่นวล และเรื่องราวของแสงจันทร์ โดยไม่ลืมที่จะเอ่ยถึงคำสอนของยายแพรเรื่องความดีและความชั่ว พ่อหนุ่มสายลมตั้งใจฟังมาลีอย่างเงียบๆ เขาสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ในใจของมาลี และเขาก็เห็นด้วยกับทุกคำพูดของเธอ ข้าเข้าใจแล้วมาลี ความรักที่แท้จริงต้องเกิดจากความซื่อสัตย์และไม่ทำร้ายผู้อื่น ข้าจะไม่มีวันทำให้เจ้าเสียใจเลยนะ ความสัมพันธ์ระหว่างมาลีกับพ่อหนุ่มสายลมค่อยๆเบ่งบานอย่างช้าๆ เหมือนดอกบัวที่ผลิบานรับแสงอรุณ พ่อหนุ่มสายลมแสดงความจริงใจและความซื่อสัตย์เสมอ เขาไม่เคยปิดบังเรื่องราวใดๆ และเขาก็ไม่เคยแม้แต่จะคิดที่จะนอกใจ มาลีรับรู้ได้ถึงความบริสุทธิ์ใจของเขา และเริ่มมั่นใจในความรักที่เขามีให้ ยายแพรเองก็สังเกตเห็นถึงความผูกพันของทั้งสอง ท่านยิ้มอย่างอบอุ่น และรู้ดีว่ามาลีได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าจากชีวิตจริง อยู่มาวันหนึ่ง มีหญิงสาวสวยจากต่างถิ่น คนหนึ่งนามว่าลำดวน เดินทางมายังหมู่บ้าน ลำดวนเป็นคนพูดเก่ง ชอบแต่งตัวฉูดฉาด และมักจะโปรยเสน่ห์ไปทั่ว เธอมักจะเข้ามาทักทายพ่อหนุ่มสายลมอยู่บ่อยๆ พยายามชวนคุย และแสดงท่าทีเป็นมิตรเกินควร พ่อหนุ่มสายลมสุภาพกับลำดวน แต่ก็ไม่เคยให้ท่า มาลีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่เธอก็ยังคงเชื่อมั่นในพ่อหนุ่มสายลม เธอจำคำสอนของยายแพรเรื่อง ผ้าสายใยแห่งรัก ได้ดี ว่ามันจะช่วยให้เธอเห็นความจริงในจิตใจคน มาลีไม่ได้ใช้ผ้าผืนนั้นทันที แต่เธอเลือกที่จะสังเกตการณ์ วันหนึ่ง ลำดวนเดินเข้ามาหาพ่อหนุ่มสายลมที่กำลังช่วยมาลีรดน้ำผัก พ่อหนุ่มสายลมจ๋า ดอกไม้ที่ข้าปักผมสวยไหม จะลำดวนยิ้มหวาน พ่อหนุ่มสายลมยิ้มตอบอย่างสุภาพ สวยจ้า ลำดวนไม่ละความพยายาม เย็นนี้ไปเดินเล่นริมคลองกับข้าไหมจ๊ะ ข้าอยากให้เจ้าช่วยดูต้นไม้ที่บ้านข้าหน่อย พ่อหนุ่มสายลมเหลือบมองมาลีเล็กน้อย ก่อนจะตอบลำดวนว่า ต้องขออภัยด้วยนะลำดวน ข้าต้องช่วยมาลีรดน้ำผักให้เสร็จก่อน แล้วข้าก็มีนัดกับยายแพร ลำดวนหน้าเสียเล็กน้อย แต่ก็ยังยิ้มค้างอยู่ มาลีรู้สึกโล่งใจ และเธอรู้ดีว่าพ่อหนุ่มสายลมได้พิสูจน์ความจริงใจของเขาแล้ว เขาไม่ได้เป็นชายที่หลงในเสน่ห์เพียงชั่วคราว แต่เป็นชายที่มีใจมั่นคง จากเหตุการณ์ที่ลำดวนพยายามเข้าหาพ่อหนุ่มสายลม ยิ่งทำให้มาลีมั่นใจในความรักและความซื่อสัตย์ของเขา เธอไม่เคยใช้ผ้าสายใยแห่งรักกับพ่อหนุ่มสายลมเลย เพราะเธอเชื่อมั่นในความรู้สึกของตนเอง และในสิ่งที่พ่อหนุ่มสายลมได้แสดงออก พ่อหนุ่มสายลมยังคงดูแลเอาใจใส่มาลีเสมอต้นเสมอปลาย เขาไม่เคยทำให้มาลีรู้สึกเป็นรองใคร และเขาก็ประกาศให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่า เขาจะรักมาลีเพียงคนเดียว วันหนึ่ง พ่อหนุ่มสายลมมาขออนุญาตยายแพรเพื่อสู่ขอมาลี ยายแพรยิ้มรับด้วยความยินดี พ่อหนุ่มสายลมเอ๋ย เจ้านี่เป็นคนดีจริงๆ ยายอนุญาตให้เจ้าดูแลมาลีนะจ๊ะ พ่อหนุ่มสายลมกราบยายแพรด้วยความเคารพ ขอบพระคุณครับยาย ข้าจะดูแลมาลีอย่างดีที่สุด จะไม่มีวันทำให้มาลีเสียใจ เลยครับมาลีมองพ่อหนุ่มสายลมด้วยแววตาเปี่ยมรัก เธอรู้ดีว่าเธอได้พบกับรักแท้ที่เป็นหนึ่งเดียว ที่เธอเฝ้ารอมาตลอดชีวิต งานแต่งงานของมาลีและพ่อหนุ่มสายลมจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม ชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง นายมั่นและแม่นวลก็มาร่วมงานด้วย ใบหน้าของทั้งสองเต็มไปด้วยความสุข แม่นวลเดินเข้ามาโอบกอดมาลี มาลีเอ๋ย เจ้าเป็นเด็กดีเหลือเกิน ข้าขอให้เจ้ามีความสุขมากๆนะจ๊ะ อย่าได้เจอกับเรื่องราวร้ายๆอย่างที่ข้าเจอมาเลย มาลีจับมือพี่นวลอย่างอ่อนโยน ขอบใจจ้าพี่นวล ข้าจะจำบทเรียนของพี่ไว้เสมอ และข้าจะไม่มีวันเป็นเมียน้อยของใครเลยจ้า ชีวิตคู่ของมาลีและพ่อหนุ่มสายลมเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจ ทั้งสองช่วยกันทำมาหากิน ดูแลบ้านเรือน และเป็นที่รักของชาวบ้าน มาลีไม่เคยลืมคำสอนของยายแพร และเธอก็ยังคงเก็บผ้าสายใยแห่งรักไว้กับตัวอย่างดี เธอใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างให้กับคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์ในความรัก เธอเล่านิทานเรื่องราวของแสงจันทร์ นายมั่น และแม่นวลให้ลูกหลานฟังเสมอ เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่า วันเวลาผ่านไป มาลีและพ่อหนุ่มสายลมมีลูกน้อยที่น่ารัก พวกเขาเติบโตมาในความอบอุ่น และความเข้าใจ และซึมซับคำสอนเรื่องความรักที่บริสุทธิ์จากพ่อแม่ มาลีสอนลูกๆเสมอว่า ลูกเอ๋ย ความรักที่แท้จริงคือการเป็นที่หนึ่งและหนึ่งเดียวในใจของกันและกันนะจ๊ะ อย่าได้คิดที่จะเป็นรองใคร หรือไปแย่งชิงของใครมาเลย เพราะความสุขที่ได้มาจากการทำร้ายผู้อื่น ย่อมไม่ยั่งยืนลูกๆของมาลีต่างก็จดจำคำสอนของแม่ไว้ขึ้นใจ และเติบโตมาเป็นคนดีมีคุณธรรม ยายแพรมองดูหลานสาวและเหลนๆด้วยแววตาปลาบปลื้ม ท่านรู้ดีว่าคำสอนของท่านได้ส่งผ่านไปสู่คนรุ่นหลังแล้ว และผ้าสายใยแห่งรักก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ ผ้าผืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ของวิเศษ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ความซื่อสัตย์ และความรักที่แท้จริง นิทานเรื่อง สายใยแห่งรัก จึงถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่บ้าน เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่า ความรักที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะนำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิต และการเป็นที่หนึ่งและหนึ่งเดียวในใจของคนรัก คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก